ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ฮะ
ไว้พบกันใหม่นะครับ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
ครับผม
อย่าลาเยอะ อย่าลาเยอะ เดี๋ยวร้อง เดี๋ยวร้อง
ก็ bye bye ค่ะเสี่ย เดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
ขับขี่ปลอดภัยที่ว่าสนุกนะ มีความสุขนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
กำลังจะถ่ายวิดีโอมัน รอตาย เสียงได้ด้วย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านลาวนะครับ ออกออกจากเมืองเมืองที่เป็นด่านลาวเนี่ยเอ้ยตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านเชียงราย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านจีนกันแล้วนะครับ เราก็เตรียมที่จะออกไปสู่คาซัคสถานนะครับ เกือบ แปดพัน โลแล้วที่เราเดินทางกันมานะครับ เตรียมคำไว้คำเดียวนะครับ ตอนนี้คืออิสลามอะลัยกุม
เข้าสู่ประเทศคาซัคสถานอย่างเป็นทางการนะครับ นี่ผมเพิ่งออกจากด่านมานี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนะอยู่ในด่านเนี่ยมันไม่ให้ถ่ายเลยนะครับ ทีนี้ก็ ผมอยู่ในด่านนี่คิดเป็นเวลาไทยนี่น่าจะประมาณเก้าโมงเช้านะครับ เนี่ยตอนเนี้ย สองทุ่มสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วคืออยู่สิบชั่วโมงกว่านะครับโอ้โหตรวจ ตรวจละเอียดยับนะครับทุกขั้นทุกตอนนะ ในกระเป๋าในกระเป๋ากระเป๋าในกระเป๋าอ่ะแม่งก็ตรวจเด็กเออ สุดยอดเลย แล้วพนักงานนี่นิสัยไม่ค่อยดีนะ ไม่รู้มันมันดูไม่ค่อยมีมารยาทหน่อยขึ้นมาคร่อมรถผม ขี่ ขี่รถผมสองรอบนะครับ แม่งเอ้ย พูดจริงโคตรเซ็ง <laughs> สูบบุหรี่อีกอะไรอ่านใส่จมูกเลยโอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับ แต่เราก็ยังได้ ทันมาดูแสงสุดท้ายของวันนะครับที่เป็นแสงที่ถ่ายรูป สวยที่สุดนะ แต่ก็ ก็นั่นแหละ <laughs> อ่ะ สนุกสนุกนะครับ
วันนี้เราเข้าคาซักกันแล้วนะครับ เราออกไปด่านตั้งแต่ที่เป็นเวลาไทยเนี่ยประมาณเก้าโมงเช้า แต่เวลาที่เรามาถึงที่โรงแรมที่นี่เนี่ย คิดเป็นเวลาไทยก็เกือบ เกือบตีห้านะครับ แล้วก็วันนี้ก็มี ประสบการณ์พีคอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าประสบการณ์เฉียดตายที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ ก็คือ ไอตอนระหว่างที่เราเข้าปั๊มเนี่ยก็มี คนพื้นที่เนี่ยที่เขาคงเห็นว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็มาขอถ่ายรูปนะครับ แต่ทีเนี้ยผมผมเห็นเขาแล้วเขามาขอถ่ายรูปกับพี่ๆในกลุ่มก่อนนะครับ ก็จริงๆอ่ะผมพยายามเดินหลีกเดินเลี่ยงแล้วเพราะตอนนั้นมันเริ่มง่วงเริ่ม อะไรไม่ค่อยอยากทักไม่ค่อยอยากคุยกับใครอยากที่จะถึงห้องแล้วนะครับสุดท้ายมันก็ไม่พ้นอ่ะนะครับจังหวะนั้นอ่ะ เขาเดินเข้าไปในที่มืดๆมันเป็นปั๊มนะครับ เราก็จอดกันหน้ามินิมาร์ทของปั๊มแต่ไอโซนโซนด้านด้านขวาของมินิมาร์ทอ่ะมันก็เป็นที่มืดๆนะครับ ทีนี้เขาก็ เขาก็กวักมือให้เราให้เราเข้าไป ตอนนั้นอ่ะ ผมยังพูดเล่นกับพี่ๆในกลุ่มเลยว่า พี่มันดึงผมไปที่มืดๆว่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นช่วยด้วยนะครับเนี่ยคือเราตอนนั้นอะในใจคือเราเราพูดเล่นนะครับ เรากะแบบเอ้ยพูดหยอกเล่นๆเพราะคิดว่าไม่น่ามีอะไรหรอก แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วชนะใจนะ จริงเราก็เออเราก็ดูเราก็ดูแล้วแหละว่าไม่น่ามีอันตรายหรืออะไรเราก็ดูเอ๊ะไม่ไม่ไม่มีมีดไม่มีอะไร ทีนี้พอจังหวะที่จะถ่ายนะครับ เราก็เห็นเขาเนี่ยกวักลูกเขาเนี่ยมาถ่ายมาถ่ายรูปด้วยบอกว่ามามาเลยแต่ลูกเขาไม่มานะครับ จังหวะ แต่จังหวะที่เราหันไปหากล้อง หันไปปุ๊บเนี่ยเขายืนด้านขวาผมเนี่ยเราก็หัน เราก็หันไปพอจังหวะนับหนึ่งสองสามอ่ะ พี่คนคาซักคนนั้น ยกปืนลูกซองขึ้นมา ถ่ายรูปเฮ้โอ้โหตอนนั้นในใจคือระเบิดไปแล้วนะครับ หัวคือโอ้ย เอาแล้วกูเอาแล้วเอาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลนลานมากลนลานในชนิดที่ว่าเออ คือคือเขาไม่ได้ทำอะไรเราอ่ะคือเขามาถ่ายรูปแต่เขาคงเป็น เป็นประเทศที่รุนแรงอะนะครับ เป็นเขตชายแดนอะไรเงี้ย น่าเอากล้องเราให้เขาถ่ายแล้วจะได้มีรูป ถือปืนมาโชว์นะครับ แต่ว่ายังมีพี่อีกคนหนึ่งอยู่ที่ได้ถ่ายรูปครับ เดี๋ยวรูปขึ้นโชว์ให้นะ โอ้โห ประสบการณ์สุดยอดจริงๆ แต่ละวันแม่ง เฮ้ย
Before six, okay, you have time. The tour will be end around hotel will be five.
อยู่คา อยู่คาซักแล้วพี่
กำลัง
ที่ไหนนะ
คาซัคสถานเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ใช่ใช่ อ๋อครับครับ ลืมฝากสติ๊กเกอร์ไปแปะว่ะลืมฝากสติ๊กเกอร์ พี แซด อาร์ ไป
วันที่ สิบหก ของการเดินทางกับการนำรถคู่ใจมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ต่างแดนครั้งแรก ผมกำลังท่องเที่ยวเรียนรู้ธรรมชาติของเมืองใหญ่เมืองหนาวที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนอย่างอัลมาตี้ พร้อมกับการปากแตกเพราะอากาศหนาวครั้งแรกเช่นกัน
แล้วไปกด reset ท้ายเครื่องมันจะเป็นปุ่มเล็กๆเขาจะเช็คว่าเรา
พี่เอกอันนี้คือฤดูอะไรครับ
ฤดูนี้มันกำลังจะเข้า Deep Autumn ใบไม้เริ่มจะเปลี่ยนสีดูฮะ เริ่มนะอันนี้เพิ่งจะเริ่มดูมาสีส้มสีอะไร อันนี้ใน ในไทยเราไม่มีนะครับฤดูแบบนี้
อันนี้ถือเป็นเมืองใหญ่ในคาซัคไหมครับ
เมืองใหญ่ครับ เมืองไม่ใช่เมืองหลวงแต่เป็นเมืองใหญ่อันดับหนึ่งเลยนะ อัลมาตี้นะครับ
ถ้าเทียบไทยก็เชียงใหม่
อืม มันต้องเทียบประชากรอ่ะพี่จำตัวเลขไม่ได้
ครับ
แต่เป็นเมืองใหญ่อยู่
Do you have uh, hot chocolate? Okay, thank you. เชิญครับพี่หน่อย คาเวียร์ first time ครับ ไม่อร่อยอ่ะ ในรูทนี้รอบนี้ที่เดินทางมาพี่เอกชอบเมืองไหนที่สุดครับ
ชอบที่สุดมันพูดยากนะครับ
ครับ
พี่ว่าแต่ละเมืองมันต่างกันไปอะนะ
ครับ
แล้วแต่คนชอบ จริงๆอัลมาตี้นี่พี่ก็ชอบนะ ตุรกีนี่พี่ก็เฉยๆไม่ได้ชอบเท่าไหร่ แต่ชอบความเจริญของทางยุโรปมากกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เส้นทางสวยก็เป็นน่าจะเป็นอิตาลีตอนเหนือ
ไอซาวิโอพาสอ่ะหรือว่า
สเตวิโอพาสครับ
อ๋อสเตวิโอพาส
อิตาลีตอนเหนือนี่ก็น่าเที่ยวพี่ก็ชอบอยู่นะฮะฝรั่งเศสพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับ
อัมสเตอร์ดัมก็ โอ้ตอบยาก น่าจะเป็นจอร์เจีย
จอร์เจียโอเคครับ
นะครับ จอร์เจียนี่วิวสวยประเทศสวย อาหารไม่แพง
เมืองหนึ่งที่ติดอยู่ในใจผมมากเลยคือทะเลสาบไส้หลีมู่อะ
เพราะว่าเราไม่ได้จอดด้วยใช่ไหม
ใช่พี่แล้วรูปนะตอนนั้นนะโอ้โห
ติดค้าง
แสงแดดที่เราเห็นนี่คือแบบโอ้ โอ้เป็นแบบนิพพานของ biker
เออก็ได้ภาพมาพอสมควรแต่ถ่ายไม่สวยหรอกเพราะว่า
อยู่ในทางด่วน
ไม่มีเวลาอยู่ในรถเออแล้วมันจอดไม่ได้เป็นทางด่วนแต่คราวนี้มันมีมันมีถนนเรียบแล้วนะ
ครับ
ก็ เสียดายเราไม่ได้ลงไปเวลาเราจำกัดด้วย อ่ารีบออกมานะครับ
แต่รูปที่พี่ถ่ายเอเวอเรสต์รถพี่โป้ยสวยนะรูปนั้นข้างหลังมันเป็นแบบเมฆมันดันลงมาพอดีนะ
เอ้ยแต่พี่ชอบอีกรูปนึงพี่ชอบรถจี๊ปว่ะ
อ๋อเหรอ
จี๊ปมันมันได้เหลืองมัน
อ๋อเหรอ
สวยดี เออรูปพี่โป้ยก็สวย รูปมอเตอร์ไซค์ก็สวยหลายรูปพี่ต้นน่ะชอบได้ภาพสวยประจำพี่ต้นพี่ต้น
<laughs>
เขาเขารู้ซีนเขาเป็นคนถ่ายรูปนะ
นี่ไงเขา เขาลงโทษเขาลงโทษเลยโทรศัพท์หล่นเลยทีนี้
เออ <laughs>
พี่นึกไงให้ผมมาเนี่ยพี่ติไม่กลัวผมมีปัญหา
มั่นใจว่าเสี่ยดูการขี่นู่นแล้วก็เป็นคนขี่ที่ ก็ safe อยู่นะแล้วก็รถรถใหม่ด้วย
รถใหม่
รถใหม่ถ้ารถ ที่อายุหลายปีอ่ะรุ่นเก่าเนี่ยก็ไม่ไม่กล้าให้มา
ครับ ไม่กล้าให้มา
อ่าถ้าถามว่าเอ้ยรถสองปีเองปีกว่าสองปีเอง
ดีกว่าใช่
เออเออก็บอกเอ้ยก็โอเคแหละรถใหม่มันโอกาสพังยาก
เขาไปเขาไปคุยกับลูกทัวร์เขาบอกว่านี่ พอพี่ติบอกว่ามีฮาร์เลย์มาเขาก็เอ๊ะ จะไม่เป็นปัญหาหรอวะอะไรอย่างงี้
เขากังวลไงเขากังวลว่าเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอะไร
อ่า ตอนนั้นมาครั้งแรกเนี่ยพี่เป็นเป็นยังไงมายังไงถึงมาในรูทที่ว่าไม่เคยมีคนมามาก่อน
เดินทางครั้งแรกเพราะว่าที่ตามฝันมากกว่าเมื่อปีสองสองศูนย์หนึ่ง
สองสองพันหนึ่ง
ทำงานธนาคารอยู่เป็นบัญชีอยากขับรถรอบโลก
ครับ อ่า
ก็เลยทำเรื่องถึงไอ้ผู้ใหญ่อะไอ้กรรมการอะไรเงี้ย ว่าหกเดือนขอไปรับเงินเดือนกลับมาทำงานเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ให้ ก็เลยลาออกเดินทางตามฝัน กลับมาตกงานก็มาเปิดทางเอเชียนี่แหละ <laughs> เปิดนั้นนะปีนั้นแหละเออกลับมาก็เปิดเลย
แล้วถามจริงที่เลิกกับเมียนี่จริงไหม
จริง วัดไปยังไม่เลิกแต่ก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันเหมือนว่าเรามีอาชีพที่มั่นคงไง
วันไปยังไม่เลิก ครับ
เราก็ช่วงนั้นนี่ ไปถูกบัญชีตั้งแต่ปี ยี่ ปีที่ปียี่สิบสามนะตั้งแต่ปีสองพันอ่ะก่อนปีสองพันด้วยเป็นมาขนาดนั้นตอนเงินเดือนก็แต่สามหมื่นแล้วอะ
ครับ แล้วตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ห้าแปด
ยี่สิบสองสี่สิบเอ้ยสามสิบหก
เออสามห้าตอนนี้ห้าแปดย้อนไปประมาณยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปีปีเก้าเก้า สรุปพี่ไปปีไหนเนี่ยเป็น
ที่สองพันหนึ่งแต่เตรียมตัวตั้งแต่ปีสองพันแล้ว
เตรียมตัวตั้งแต่ปีสองพัน สุดจริงอะพี่ผมผมนึกไงไม่รู้ก่อนมาเนี่ยไป search ไป search คำว่า Trans Asia ใน YouTube แล้วก็เอ้ยเห็นพี่ไปออกรายการ ไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดเลยว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยมีคนแบบนี้จริงๆเหรอวะโอ้โหแต่แบบนับถือใจอะพี่สุดสุดจริง
ๆบ้ามากกว่า เราก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกคิดว่าบ้าอย่างเดียวเลย
ใช่ไหม
ไอ้เก่งนี่ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกแต่เรื่องบ้านี่ไม่ยอมใครเนี่ย
ใช่ไหมผมก็คิดเหมือนกันนะ ผมก็ ไอ้นี่เหมือนกันนะ เอาฮาร์เลย์มาเนี่ย
คันแรกของเมืองไทยแน่นอน
รู้เหรอ จริงๆไม่ได้คิดหรอกพี่ว่าอยากจะเป็นคันแรกหรืออะไรแต่แค่รู้ว่าอยากจะมาน่ะ
เราเราชอบฮาร์เลย์
ใช่ใช่ครับ
เราก็อยากรู้เราชอบมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนที่ขี่ตามเขาเนี่ยมีมีปัญหาไหมหรือว่าความเร็วได้ไหมหรือว่ามันกระแทก
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ตามเขาจริงๆอ่ะตามคันนำเลยตามศูนย์หนึ่ง เพราะว่า ตามศูนย์หนึ่งมันขี่ง่าย
เออใช่
อ่าเราไม่ต้องไปเร่งตามใครไม่ต้องไปอะไรตาม
ตอนศูนย์หนึ่งเขาร้อยยี่สิบร้อยสิบแค่อยู่ที่แล้ว
ใช่ครับ
คราวนี้ทำสีสวยเลย
ติดสีแดง
แต่จริงคันนี้ก็คือสีแดงอยู่แล้ว
ใช่ครับคันนี้สีแดงอยู่แล้ว
แต่คราวนั้นมันไปพ่นสีอื่นมา ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วอีกคันหนึ่ง
อันนั้นอีกคันหนึ่ง ชอบคันนี้มากเลย Wrangler สีเหลืองเฮ้ยกูไม่เคยชอบรถยนต์มาก่อนพอไม่เห็น Wrangler ปุ๊บเฮ้ยอะไรวะสวยดีวะ
ที่ผ่านมาก็ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือทริปนี้นะครับทุกท่านโอ้โหช่วยเหลือกันดีมาก ประทับใจมากนะครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรทะลึ่งตึงตังไปบ้างนะครับอะไรนี่ก็เป็นก็อย่าได้ถือสานะครับจริงๆแล้ว ครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนเรียบร้อยครับสิ่งที่ที่ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการแสดงนะเป็นการแสดงนะครับคือก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับขับขี่รถกันอย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับระมัดระวังให้มากนะครับเพราะว่าเราเดินทางกันอีกไกลมากเลย นะครับเดินทางกันอีกไกลมากก็ขอให้ safe ที่สุดนะครับความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งนะครับความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งแล้วก็ขอให้ช่วยเหลือกันแบบนี้ไปกันจนตลอดทริปนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี Day สิบเจ็ด จากอัลมาตี้คาซัคสถานนะครับวันนี้เนี่ยเราเดินทางไกล เจ็ดแปดร้อย โลนะ ไปเมืองชิมเคนนะครับ น้ำมันที่นี่ถูกมากนะครับ ลิตรละประมาณ สิบห้า บาทนะตอนนั้นเติมน้ำมันลิตรละ สิบห้า บาท เดินเข้าไปซื้อเอ่อกระทิงไอเรดบูลนะครับ ขวดน้ำเงินน้ำเงินเทา ขวดเท่ากระป๋องโค้กครับ แปดสิบ โอ้โห จะร้องกูเอ้ย <laughs> สรุปเติมเอง เป็นเด็กปั๊มหนึ่งวัน ก็เพราะรักเธอถึงยอมทุ่มเททุกอย่าง โอ้ย เอนดูโรก็มาเว้ย แกง่วง แกง่วง เอนดูโรโอ้
ดูเหมือนว่าแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบกับถนนจะสามารถแสดงให้ผมเห็นถึงภูมิประเทศโดยรอบของคาซัคสถานได้ ต่างจากวันแรกที่ขี่ท่ามกลางความมืดมองเห็นแต่เส้นรอบขอบถนน หกคนต่อหนึ่งตารางกิโลเมตรคือตัวเลขของประชากรเทียบต่อพื้นที่ของประเทศนี้ ซึ่งก็ดูจะสอดคล้องกับเส้นทางที่มักจะมีแต่พื้นที่ราบไปซะทุกกิโลเมตร ต่างจากสองประเทศก่อนหน้าอย่างลิบลับ เจ็ดร้อย กิโลเมตร คือระยะทางเฉลี่ยตามแพลนสำหรับ ห้า วันที่เราจะขี่รถข้ามประเทศนี้ และดูเหมือนว่าการได้ขี่รถ สามร้อย กิโลเมตร กว่าจะได้กินข้าวเที่ยงบางวันในจีน ดูจะเป็นกิจวัตรประจำวันของการเดินทางในประเทศคาซัคสถานนี้เลย
สวัสดีตอนเช้าครับ <laughs> นี่กิจวัตรประจำวันของผมทุกเช้าคือการให้คนอื่นมารอนะครับ <laughs> วันนี้ผมยังไม่ได้ดูชื่อเมืองที่จะไปนะครับ แต่เกือบพันโลนะ เก้าร้อยสิบ เมื่อเวลามันเดินช้างี้เนี่ย <laughs> กดดันเว้ย กดดันเว้ย สิบติดอีกชีวิตกู
เก้าร้อยสิบ กิโลเมตร คือจำนวนระยะทางที่จะถูกเดินทางในวันนี้ เอาจริงๆ ความคิดที่ว่าวิวโล่งๆกว้างๆ ก็ดูจะสวยดีที่ผมเห็นจากเมื่อวาน ในวันนี้มันกลับแอบดูจะเป็นความหดหู่ทรมาน อาจเป็นเพราะจำนวนระยะทางบวกกับทิวทัศน์เดิมๆตลอดพันกว่ากิโลเมตรที่ได้เดินทางมา
คือผมชอบไปคนเดียวอย่างเงี้ย
เราเราเหมือนว่าเราต้องระวังตัว
ใช่ระวังไม่
แสดงว่าเคยโดนตืบแล้ว
ไม่
อ๋อโอเค
สัญชาตญาณ
ระวังไว้ก่อน
ระวัง เมื่อก่อนไปเที่ยวเทค
ครับ
เสีย ตอนเป็นวัยรุ่นอ่ะ พี่ก็พี่ก็ไปของพี่ประจำแล้วพี่ก็ชอบชอบนั่งตรงนี้มันตรงนี้ มันจะมีสองฝั่ง ไอ้ห่าเดินมาจากไหนไม่รู้บุหรี่พี่ไม่ดูดอยู่แล้วเนาะอยู่ดีแม่งมายื่นให้เฮ้ยแปลกๆว่ะ รู้แน่ว่ามันเป็นซิกเนี่ยพี่ก็เลยเอาให้ไอ้ด้านข้างแล้วพี่ก็ขยับไปนั่งฝั่งตรงข้ามแป๊บเดียวนี่โดนตึก โอ้โหแม่งตั้งแต่วันนั้น
สัญญาณเหรอ
เออกูรู้เลยว่าแม่งกูต้องระวังตัว เดี๋ยวโดนตีนฟรี คนบางคนมันไม่ได้ชอบเราทุกคนนะ
ครับผม
เออเสียจำไว้นะอย่าอย่าอย่าไว้ใจ
พี่หน่อยเอาบุหรี่สักตัวไหมครับ
ไม่เอา
ไอ้บอลนี่แหละไว้ใจไม่ได้
ช่วงบ่ายกับถนนเลนสวนกับคณะรถพ่วงนะครับ โอ้ แซงไปตายอย่างเดียวกู โอเคลง โอ้ no <laughs> อ๋อผมไปเลยเหรอ ไปไหนอ่ะไม่รู้ทางอ่ะ ตรงๆไปก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าเมื่อกี้โดนเรื่องแซงเส้นทึบนะแล้วมอเตอร์ไซค์มันก็แบบช่างแม่งอ่ะแต่รถยนต์ก็รับกรรมไปนะครับ <laughs>
คาซัคสถานสามวันเนี่ยที่ขี่มาเนี่ยถึงดึกทุกวันนะครับระยะทางก็เยอะพอสมควรนะจริงๆทางเนี้ยเราใช้แค่เป็นทางผ่านเพื่อเข้าไปสู่รัสเซียนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีจุดแวะพักอะไรขนาดขนาดนั้นที่จุดแวะเที่ยวนะครับแล้วก็ตามวิวข้างทางเขาก็พูดว่ามันน่าจะเป็นทะเลทรายไป ตลอดสองข้างทางนะครับแล้วก็ เหลือระยะทางอีกโอ้โหอีกเยอะกว่าจะเข้ารัสเซียนะครับหกเจ็ดร้อย หกเจ็ดร้อยตลอดห้าวันที่เราน่าจะอยู่ในคาซัคสถานเนี่ยอันนี้อาจจะสังเกตได้ว่าเสียงผมก็เริ่มเปลี่ยนแล้วด้วยสภาพอากาศที่ว่า แบบมันเปลี่ยนแต่จริงๆผมป่วยนี่ตั้งแต่อยู่ในจีนแล้วนะ เอ่อ แล้วก็ในคาซัคนี่สภาพอากาศมันก็เปลี่ยนว่าตอนกลางวันก็ร้อนแบบมันเป็นในเขตทะเลทรายนะครับตอนกลางวันก็ร้อนตอนกลางคืนก็โอ้โหหนาวมาเลยนะอากาศก็คือสวิง เราก็อาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับก็ป่วย แต่ว่าอีก อีกสองสามวันที่ขี่เนี่ยก็คือขี่โหดทุกวันแล้วนะครับน่าจะมีหกร้อยเจ็ดร้อยเป็นอย่างต่ำนะ
ตั้งแต่ผมเข้าคาซักเนี่ยนะครับ ผมเข้าห้องน้ำไปสิบครั้งเนี่ยผมโบกให้ไปห้องน้ำหญิงเนี่ยเก้าครั้งนะครับ ทำไมวะ หน้ากูเหมือนผู้หญิงขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อุ้ยเหี้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเชี่ย โอ้ย <laughs> หมดเห็นสวรรค์กับนรกอยู่ที่เดียวกันนะครับ โอ้โห ฝนมาแต่ไกล อย่าได้ม้วนไปเชียวนะทางนั้นน่ะ โอ้ยถนนเด็ก โอ้ย ขอยืมนะครับขอยืมโอ้ยคนมาคนมา เฟรมที่ biker ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับ ที่ได้มาเจอนี้ ไหนดู map สิ ไหนดู map สิ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปทางขวาด้วยไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ โอ้ยเห็นชะตากรรมตัวเองนะครับ พี่ตุ๊กเจอกันครับผม เจอกันเสี่ย มาไว้เสี่ย สามวันที่เสร็จนะครับผม อัปเดตด้วยอัปเดตด้วย